ความคิดนี้ดีจริงๆซานหยางเจ้าขึ้นเขาไปก่อนอาจารย์จะไปดูว่าฉางชิงบำเพ็ญเพียรคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว นักพรตชิงอวินเอ่ยเพียงเท่านั้นก่อนที่รอบกายจะปรากฏแสงเจิดจ้าออกมาพร้อมพุ่งขึ้นไปกลางอากาศมุ่งหน้าไปทางเขาด้านหลัง เห็นนักพรตชิงอวินจากไปแล้ว ลู่ซานหยางก็ได้แต่ชะงักงันพลางทอดถอนใจออกมาอย่างห้ามมิได้อาจารย์มิเพียงแต่มีสายตาคับแคบแต่บัดนี้ดูเหมือนว่าจะเจ้าเล่ห์ขึ้นอีกด้วย มินานนักพรตชิงอวินก็มาปรากฏตัวยังเขาด้านหลัง เดิมที่เขาคิดว่าจะมาแสดงท่าทางวางอำนาจต่อหน้าเย่ฉางชิงเสียหน่อย แต่เมื่อได้เห็นนิมิตที่เกิดขึ้นด้านหลังของเย่ฉางชิงแล้วร่างทั้งร่างของเขาราวกับถูกสายฟ้าฟาดจนแทบจะร่วงลงมากองกับพื้น เมื่อพบว่านิมิตด้านหลังของเย่ฉางชิงนั้นมีร่างขนาดใหญ่ร่างหนึ่งนั่งขัดสมาธิอยู่ เขากำลังนั่งหันหลังให้กับผู้คนแสงอันศักดิ์สิทธิ์ไหลเวียนไปทั่วร่างกายพลังโกลาหลไหลเวียนแผ่ความน่าเกรงขามอันน่าสะพรึงกลัวที่มองมิเห็นกลุ่มหนึ่งออกมา แต่สิ่งที่น่าตื่นตระหนกมากที่สุดก็คือ ด้านบนศีรษะของเขาเหมือนกับมีถ้ำสวรรค์โบราณถ้ำหนึ่งปรากฏขึ้น ภายในถ้ำนั้นมีแสงสีเขียวเปล่งประกายขึ้นริบหรี่พลังโกลาหวยพุ่งราวกับแฝงเอาไว้ด้วยแหล่งกำเนิดของหลักการเต๋าในตำนาน แค่มองเพียงแวบเดียวก็เหมือนกับจะถูกกลืนกินจิตวิญญาณเข้าไปก็มีปาน มิเพียงเท่านั้นร่างอันใหญ่โตร่างนั้นเวลานี้ดูเหมือนว่ากำลังจะเปิดถ้ำสวรรค์อีกถ้ำหนึ่งอยู่ ถ้ำสวรรค์นี้แม้จะเป็นเพียงโครงร่างคร่าวๆแต่ก็ยังคงน่าสะพรึงกลัวและทำให้เกิดความรู้สึกหวาดหวั่นเป็นอย่างมาก แค่คิดก็รู้แล้วว่าภาพที่เห็นนี้จะส่งผลต่อจิตใจของนักพรตชิงอวินมากเพียงใด น่าเหลือเชื่อช่างน่าเหลือเชื่อยิ่งนัก นักพรตชิงอวินมิได้ที่จะส่ายหน้าไปมาด้วยสีหน้าตื่นตระหนกฉางชิงแท้จริงแล้วเป็นใครกันแน่เหตุใดด้านหลังของเขาจึงปรากฏนิมิตอันน่าสะพรึงกลัวเช่นนี้ได้ราวกับปาฏิหาริย์ก็มีปาน เอ่ยถึงตรงนี้นักพรตชิงอวินก็เหมือนนึกบางอย่างขึ้นมาได้ จริงสิหรือว่าฉางชิงจะเป็นยอดฝีมือผู้ไร้เทียมทานที่ได้ผนึกความทรงจำและตบารมีของตนเอาไว้จากนั้นก็ออกมาท่องโลกเพื่อสัมผัสกับเส้นทางการบำเพ็ญเพียรอีกครา นักพรตชิงอวินยังได้พึมพำกับตัวเองอีกว่าใช่แล้วมิผิดแน่ต้องเป็นเช่นนี้แน่ คิดได้เช่นนั้นนักพรตชิงอวินก็ค่อยๆโรยตัวลงไป ทว่าในตอนนั้นเองเขาก็เกิดรู้สึกลังเลขึ้นมา เพราะครั้งนี้ที่ลงเขาไปเมืองหลานซีนั้น ประการแรกก็เพื่อไปเข้าร่วมการประชุมของนิกายกระบี่สวนอีกประการหนึ่งก็เพื่อไปจัดหาทรัพยากรที่ใช้ในการบำเพ็ญเพียรให้แก่เย่ฉางชิง แต่จู่ๆเขาก็รู้สึกว่าทรัพยากรในการบำเพ็ญเพียรที่เขาเตรียมมานั้นยังดีมิพอ หลังจากครุ่นคิดอยู่นานนักพรตชิงอวินก็อดมิได้ที่จะทอดถอนใจออกมาแม้ข้าจะรู้ว่าทรัพยากรในการบำเพ็ญเพียรในมือเหล่านี้อาจจะมิสามารถช่วยอะไรฉางชิงได้มากนัก แต่อย่างน้อยก็นับว่าเป็นน้ำใจของข้าและสำนักชิงหยางก็แล้วกัน อีกทั้งข้าปฏิบัติต่อเขาด้วยความจริงใจขนาดนี้คิดว่าวันหน้าต่อให้ความทรงจำและตบารมีของเขาถูกปลดผนึกออกแล้วเขาก็คงจะจดจำน้ำใจในครานี้ได้อยู่ คิดได้เช่นนั้นนักพรตชิงอวินก็เอามือไพล่หลังพร้อมกับเดินตรงเข้าไปอย่างมิลังเลใดๆอีก ฉางชิงช่วงนี้การบำเพ็ญเพียรเป็นเช่นไรบ้าง นักพรตชิงอวินเดินมาตรงหน้าของเย่ฉางชิงอย่างเงียบๆก่อนจะเอ่ยถามขึ้นด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ทันทีที่สิ้นเสียงเย่ฉางชิงก็หยุดการเปิดจุดเซินชางลงจากนั้นนิมิตที่ปกคลุมรอบกายพลันมาลายหายไป ท่านเจ้าสำนัก เย่ฉางชิงลืมตาขึ้นพร้อมกับรีบลุกขึ้นยืนและประสานมือคารวะนักพรตชิงอวินทันทีเย่ฉางชิงคารวะท่านเจ้าสำนัก ฉางชิงมิจำเป็นต้องมากพิธี นักพรตชิงอวินชะงักไปเล็กน้อยก่อนจะโบกมือไปมาอย่างฝืนๆข้าบอกเจ้าแล้วมิใช่หรือว่าพวกเราเหล่าผู้บำเพ็ญเพียรตั้งจิตมั่นสู่มรรคาพิธีรีตองเหล่านี้มิต้องใส่ใจให้มาก เย่ฉางชิงค่อยๆเงยหน้าขึ้นก่อนจะพยักหน้าให้แก่นักพรตชิงอวินน้อย ฮ่าฮ่า เรียนท่านเจ้าสำนักศิษย์ทำตามคำสั่งของศิษย์พี่ใหญ่หลังจากเสริมปราณให้แข็งแกร่งสำเร็จแล้ว จึงได้เริ่มฝึกเคล็ดวิชาเทพปีศาจโบราณขอรับ เย่ฉางชิงเอ่ยตามตรงแต่ว่าศิษย์นั้นโง่เขลาฝึกมาจนถึงบัดนี้จุดเซินชางตำแหน่งที่สองยังมิสามารถเปิดได้สำเร็จ ได้ยินเช่นนั้นนักพรตชิงอวินมีก็ชะงักไปทันทีพร้อมกับเผยสีหน้าสงสัยออกมา เคล็ดวิชาเทพปีศาจโบราณ จุดเซินชาง จุดเซินชางตำแหน่งที่สอง นี่มัน นี่มันเรื่องอะไรกัน ช่วงที่ผ่านมาหลี่ซิวหยวนสอนอะไรให้กันแน่ คิดได้เช่นนั้นแม้ใบหน้าของนักพรตชิงหวินจะยังเรียบนิ่งดังเดิมทว่าภายในใจกลับรู้สึกโมโหเป็นอย่างมาก